สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา PVP นะครับตอนนี้มันเหลืออีกห้าแสนเนาะมัน ไม่ถึงจริงๆนะครับสิบล้านเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น <laughs> วันนี้ผมจะมา PVP ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับคลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปสิบล้านแล้วล่ะเพราะว่าคลิปมันต้องลงพรุ่งนี้นะครับนี่ตอนนี้แม่งห้าทุ่มแล้วเพิ่งได้ถ่ายคลิปว่ะ โอเคทุกคนเฮ้ยตอนนี้มาทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่เฮ้ยมัน PVP กันอยู่ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Tushita นะครับเราก็อ่าผลประตูแล้วก็อ่าหมัดอิเล็กโตนะครับทุกคนถ้าใครมี combo หรืออะไรให้ผมจะเล่นนะครับก็พิมพ์มาได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะอ่าคลิปนี้ผมจะเอาเป็นดาบแล้วก็หมัดไอ้ละกันนะครับผลผมก็จะใช้เป็นอันนี้ละกันเอาไว้หาตัว <laughs> เฮ้ยผมจะ PVP เขาหกล้านนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมแบบว่าค่าหัว สองจุดห้า มาดูว่า combo ผมจะฆ่าเขาได้หรือเปล่านะครับผมจะลองดูนะผมอยากลองดูเหมือนกันแต่ว่าถ้าผมเอาเก้าล้านมาก็อย่างงั้นก็น่าอยู่แล้วครับน้องฟิวฟิวฟิว ฮันแน่ฮันแน่น้อง นี่นี่โดนไปโดนไปโดนไปน้องโดนไปมาเน่มาเน่นะดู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 จูอ้าวกูยิงไปไหนอะ ยิงไปไหนอะ เอาโดนว่ะผมโดนว่ะฟืบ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 เขาเป็นครับเขาเป็นเขาเป็นคนนี้เขาเป็น วันแน่ นี่นี่โดนไปโดนไป skill สด skill สดน้อง skill สด ปิ้ว ปิ้วโอเคทุกคนมามามาหลังจากไม่ได้เล่นมานานขออ้างนิดนึงนะครับทุกคน เฮ้ยมันจะตายกันตอนไหนเนี่ยฮะจะตายกันตอนไหนเพื่อนปึ๊บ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 แวนแน่แน่น้องพี่รู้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  นี่หลบหลบไปหลบไปหลบไป เฮ้ยเขาเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นเขาไปข้างบนเป็นเขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็นปึ๊บปิ้ว เฮ้ยเมื่อไหร่ผมจะบวกกับมันเนี่ย ปึ๊ด เอ้ยเจ็ดพันวะเจ็ดพันวะเจ็ดพันเจ็ดพันเอาดิเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิเพื่อน ปิ้ว นี่ไง นี่ดีโดนโดน โดนโดนโดนสองจุดห้าโดนสองจุดห้าเพื่อนโดนโดนสองจุดห้าปิ้ว เฮ้ย นี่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 โดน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  เฮ้ยเขาไปไหน เอ้ยดีดีเป็นไงน้องเฮ้ยผมผมก็เจ็บเหมือนกันผมก็เจ็บเหมือนกัน เออตื้อตื้อตื้อเอ้ยกดอะไรอ่ะเฮ้ยกดผิด เฮ้ยอะไรกันครับนี่อ๋อต่างคนต่างว่าวต่างคนต่างว่าวต่างคนต่างว่าว คนแรกแม่งก็ตึงแล้วอ่ะคนแรกก็ตึงแล้วคนแรกก็ตึงแล้วมาเพื่อนมาเหมือนผมจะเอา skill C โดนเขาอย่างเดียวเลยอ่ะ นี่นี่โดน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 ไปสองพัน เอ้ยนี่ห้าพันแล้วน้อง เฮ้ยมามาเพื่อน นี่นี่ นี่เรียบร้อยฮ่า หกล้านกับสองล้าน ชนะครับเย่เย่เย่ again เปล่า again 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 ปะอ๋อมันบอก so ping อ๋อมันบอกเขาบอกว่าเขาอ่ะ ping นะครับแล้วเขาก็รับคำท้าผมแล้วเขาก็ออกไปออกไปไหน <laughs> ออกไปไหนอะเพื่อนผมอยากลองดูไงว่า combo ผมอ่ะมันแบบว่า สองจุดห้า เนี่ยมันได้หรือเปล่าไงเฮ้ยห้องนี้เหมือนจะไม่มีคนแล้วครับเดี๋ยวไปเซิร์ฟอื่นกันดีกว่านี่ พี วี พี ป่ะเพื่อน พี วี พี เปล่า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 เพื่อนเขาประมาณ สี่ เอ็ม นะครับอ่าเหมือนคนเมื่อกี้เขาจะรับคำท้าผมนะครับเอายังเพื่อนมามาดีมาเพื่อนมามา ตื้อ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  ตื้อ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  นั่นแน่น้องทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่น้องน้องเขาเล่นสายน้ำแข็งนะครับผมไปดูมาเมื่อกี้เราก็ต้อง ไปไปไม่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  ปึ๊บปิ้วตาย <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมชนะแล้วพี่พี่เปล่าผมประตูคนนี้เอ้ยไม่ใช่ดิแม่งมันอันนี้เหมือนกัน <laughs> มันจะมาหนึ่งหนึ่งอะไรกันได้เด้อ เฮ้ยมันเอากันอยู่นะตรงนั้นนะเอาดิก็หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งกันดิไม่เกี่ยวกับผมนะครับเราไปดูนะครับว่าเขาหนึ่งหนึ่งกันนะครับ เอาแล้วโอ้โหผลมังกรตอนนี้นะครับ เจ็ด เอ็ม นะครับไปดึงแล้วโอ้โห combo คอมจอยเรียบร้อยแตกในพริบตาเดียวนะครับทุกคนโอ้โห เอ้แต่ combo นี้ผมก็อยากจะเล่นอยู่นะมันแบบว่ามันเป็นแบบดาบของบักนั่นอะไอไอ ไออะไรวะดาบของไอไอเออไอตัวนั้นไอตัวนั้นไอนั่นไอนั่น <laughs> กาตากุลีเออกาตากุลีแบบว่าดึงมาเอาแล้วมังกรกับมังกรว่ะเอาเฮ้ยแม่นด้วยว่ะมันแม่นด้วยว่ะ มันแม่นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไว้โอ้โหเฉดไม่โดนเฉดไม่โดนนะครับณจุดจุดนี้เอายังไงต่อไอตัวเก้าไอ เจ็ด เอ็ม นะครับ เจ็ด เอ็ม พุ่งมาพุ่งมาด้วยความเร็วแสงโอ้โหยิงไปแล้วยิงไปไม่ถึงนะสามีไม่ถึงโอ้โหโดนโดนโดนโอ้โหต้องเร็วกว่านี้นะตอนนี้มังกรอยู่ข้างล่างครับ ยี่สิบเก้า เอ็ม อยู่ข้างเฮ้ย ยี่สิบเก้า เอ็ม กับผีดิ สองจุดเก้า เอ็ม ยิงกันไปแล้วนะครับตอนนี้สูสีสูสีสูสีครับสูสีถึงค่าหัวจะไม่เท่ากันแต่มันก็สูสี แล้วก็ตอนนี้ยิงยิงยิงไปแล้วโอ้โหดึงไม่โดนเสียดายจริงๆไม่โดนสวนกลับมาไปแล้วครับโอ้โห เจ็ด เอ็ม โดน เจ็ด เอ็ม โดน เจ็ด เอ็ม ยังไงโอ้โหเลือดเท่ากันได้ไงวันนี้ไปแล้วครับตอนนี้ เจ็ด เอ็ม เจ็ด เอ็ม พุ่งมาโอ้โหไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงโอ้โหว้าวไปอีกหนึ่งเทว้าวไปอีกหนึ่งเท เอาเจ็ดเจ็ดไปเจ็ดเรียบร้อย เจ็ด เอ็ม โดน เจ็ด เอ็ม โดน เจ็ด เอ็ม โดน เจ็ด เอ็ม แตกเรียบร้อย จี จี เฮ้ยแม่งมันจังวะ มันมันแต่ว่าเนาะมันมันมันยังไงไม่รู้อ่ะแม่งเอ้ยมาดูคนตีกันเนี่ยเนาะเอ้ยเขาจะท้าใครหนึ่งหนึ่งแล้วนะเฮ้ยอยากหนึ่งหนึ่งบ้างอ่ะ อยากหนึ่งหนึ่งบ้างอ่ะอะไรครับตอนนี้โอ้โหผลแสงผลแสงทำให้นี่ผลแสงนะครับเขาผลแสงมา พี วี พี นะครับผลแสงไปแล้วโอ้โห เจ็ด เอ็ม จะตาย เจ็ด เอ็ม นะครับ เจ็ด เอ็ม โอ้โห ตอนนี้ครับเขาเป็นค่าหัว สามจุดเก้า ล้านนะครับก็ เจ็ด เอ็ม สู้กันอยู่นะครับตอนนี้ เฮ้ยเขาผลแสงมาเล่นหัวเออโดนนะ เจ็ด เอ็ม โดน เจ็ด เอ็ม โดนเรียบร้อยเรียบร้อยมั้ยน่ะ เฮ้ยยังครับยัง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  โอ้ย เจ็ด เอ็ม โดนแสง เจ็ด เอ็ม แสงโดนแสงแสงพุ่งไปข้างล่างเรียบร้อยเรียบร้อยมันเกือบตายครับครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วมาดูนะครับว่าใครจะตายนะครับโอ้โหเผ่าอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าเผ่าอะไรเผ่าไซบอกนะครับตอนนี้ตีไปแล้ว เจ็ด เอ็ม ไป เอ้า สี่ เอ็ม สี่ เอ็ม ยังไง สี่ เอ็ม ยิงไปลำแสงโอ้โหไม่โดนธนูยิงคมคมตามอารมณ์อาจารย์จิ๊บนั่นใครวะมันมันคือใครอาจารย์จิ๊บตีเรียบร้อยเกมพลิกครับ เจ็ด เอ็ม ชนะครับมาอยากต่ออยากต่ออยากต่อ อยากต่อ ได้ปะล่ะ ได้ละเพื่อนได้ปะล่ะ เออ เฮ้ยมาเพื่อนมามามา ปืด ฟิว เออ มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนนั่นเน่นั่นเน่นั่นเน่ดื้อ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 เราจะไปเล่นข้างล่างทำไมเล่าเมื่อนายเล่นผลนั้นน่ะเพื่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอันแน่ เจ็ด เอ็ม อ่ะน้องพี่รู้นะมังกรอ่ะพี่ต้องเล่นข้างบนฟ้าไว้น้องอันแน่อันแน่เออกูโดนเออเฮ้ยใจเย็นไว้ใจเย็นไว้น้องใจเย็นไว้น้องกระทู้ ค่อยๆพูดค่อยๆจ้า กูเรียกมังกรเลยละกัน อืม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  มังกรเกือบตายนะน่ามังกรเกือบตายนะน่าวันแน่แน่แน่ เฮ้ยใจเย็นไว้ก่อนเพื่อนปิ้วปิ้วปิ้วมาดูครับเขาจะบินได้ถึงไหนกันเออนั่นแหละก็แค่นั้นแหละเพื่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ไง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  อันแน่ถ้าเราถ้าเราเจอมังกรนะครับเราต้องอยู่ข้างบนนะครับทุกคนบอกเลยสูตรเนี้ยได้ผลปึ๊บปึ๊บ ปีดฟิว อันแน่พี่รู้น้องพี่รู้พี่รู้เฮ้ยแม่งเลือดมันเพิ่มไปจังวะ อันแน่ <laughs> บอกเลยว่าเรียกกูเป็นวันเพื่อน วันนึงอ่ะวันนึงอ่ะบอกเลยวันนึงอ่ะ เอ้ยเฮ้ยหนุกจริงๆไว้กับมังกรเฮ้ย ไอ้กดผิด ชิบหายแล้ว เย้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  ตาย <laughs> โดนมังกรเดียวแตกไปเลยไม่กดผิดโอเคถือว่าเกมนี้ก็หนุกอยู่นะครับทุกคนอืมค่าหัวมันก็ต่างกันแล้วเนาะอ่างแต่มัน <laughs> เขาเก่งอ่ะเขาเก่งโอเคทุกคนเดี๋ยวไปห้องต่อไปนะครับมาดูว่าเราจะเจอใครมามาเพื่อนมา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 โอ้ยอยาก พี วี พี ว่ะ พี พี แน่ พี พี แน่ พี พี แน่เนาะ พี พี แน่ พี พี แน่ พี พี แน่ นี่แน่โอ้โหเผ่าไทยบอกด้วยนะครับทุกคนเราจะตอนนี้ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ นั่นแน่ <laughs> พี่เป็นน้องพี่เป็นพี่พี่ก็เป็นเหมือนกันน้องน้องพี่ก็เป็นเหมือนกันน้อง นี่เฮ้ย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 น้องน้องเกือบน้องเกือบนะน้อง เฮ้ยอะไรกันครับนี่จะพูดได้คำเดียวเหรอวะเนี่ยไปเพื่อนเอาไปเอาไปเอาไป ยืนนิ่งทำไมอ่ะ ยืนนิ่งทำไมล่ะน้องยืนนิ่งทำไมล่ะน้องหืม ฮันเน่ ฟิวฟิว โดนปะน่ะไม่โดนหรอ <laughs> เฮ้ยใจเย็นไว้น้องเย็นไว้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 น้อง แตก แตกโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาขึ้น สิบ เอ็ม กันดีกว่านะครับเนาะตอนนี้เราก็ประมาณ เก้าจุดห้า เอ็ม ผมอยากมาลองดูเฉยๆว่าคอมโบเนี่ยมันจะ พี พี กับคนค่าหัวเยอะหรือน้อยหรืออย่างเงี้ยมันดีหรือเปล่าโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บๆ